พุทธศักราช2463เจ้าฟ้าพระผู้ให้กำเนิดการยินประเทศยามที่วงคตเสด็จสู่สวรรคาา์คาไลร่วมน้อมรำลึกในพระกรุณาธิคุณและสื่อสารพระปณิธานผ่านสารคดีเทิดประเกียรติชุด100ปีที่วงคต พระบิดาแห่งกองทัพอากาศจอมพลสมเด็จพระเจ้าบรมโอวงเธอเจ้าฟ้าจักรพงผัวนาถกรมหลวงพิศณุโลกประชานาถทรงมีบทบาทสำคัญยิ่ง ในการพัฒนากองทัพให้ก้าวสู่ความเป็นสากลและเป si carry ็นที่ยอมรับในอารยประเทศอีกทั้งทรงเป็นผู้ดําริให้เกิดกําลังทาอากาศขึ้นในประเทศสยามเพียง10ปีภายหลังที่พี่น้องตระกูลหลชาวอเมริกันได้ประสบผลสำเร็จด้านการบินกิจการบินของประเทศสยาม ก็ได้เริ่มขึ้นนับจากนั้นต้นรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่6นายชาญเวนเดนบอร์นนักบินชาวเวนเนียเยมได้รับพระบรมราชานุญาตให้นำเครื่องบินแบบอองรีฟามังปีกสองชั้นขึ้นแสดงการบินเหนือสนามม้าสระประทุมซึ่งนับเป็นการบินครั้งแรกในประเทศสยามครั้งนั้น มีพระบรมวงศานุวงศ์ข้าร Marcel, าชการชั้นผู้ใหญ่และพี่น้องประชาชนร่วมชมการบินเป็นจำนวนมากเจ้าฟ้าจักระพงผัวนาถเป็นบุคคลสำคัญพระองค์หนึ่งที่ทรงทำการบินขึ้นไปในอากาศด้วยเจ้าฟ้าจักระพงผัวนาถทรงเป็นทั้งนักปราดการทหารและปฐมาจารย์ด้านเสนาธิการกิจ จึงมิได้เป็นโอกาสแรกที่เจ้าฟ้าจจกระพมภัวนาศได้รู้จักกับเครื่องบินแต่ได้ทรงศึกษาติดตามพัฒนาการด้านการทหารของนานาประเทศโดยเฉพาะอย่างยิ่งมหาอำนาจอย่างประเทศฝรั่งเศสซึ่งมีกรณีพิพาทกับประเทศสยามและมีวิทยาการด้านการบินก้าวไกลที่สุดขณะนั้น 2กุมภาพันธ์พุทธศักราช2453เจ้าฟ้าจักรพงภัวานาศทรงอาสาขึ้นทำการบินไปกับนายชาญเวนเดนบอลเมื่อทรงอยู่ในอากาศทรงรับทราบอย่างประจักษ์ชัดถึงขีดความสามารถสมรรถนะและประโยชน์ด้านการบินที่จะมีต่อประเทศชาติในอนาคตในฐานะทรงดำรงตำแหน่งเสนาธิการทหารบกเจ้าฟ้าจักรพงผัวานาถ ทรงนำความเข้าปรึกษาจอมพลสมเด็จพระเจ้าบราวง์เธอกรมหลวงนครชัยศรีสุรเดชเสนาบดีกระทรุงกลาโหมก่อนขอพระราชทานพระบรมราชานุญาตพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวเพื่อจัดตั้งกิจการด้านการบินขึ้นในประเทศสยามโดยเริ่มต้นจากการตั้งเป็นแผนการบินในกองทัพบก พุทธศักราช2454เจ้าฟ้าจักระพงภัวนาศขณะทรงดำรงตำแหน่งเสนาธิการทหารบกและทรงเป็นผู้แทนเสนาบดีกระทรวงกลาโหมทรงคัดเลือกนายทหารบกสามนา,ายเพื่อไปศึกษาวิชาการบินณประเทศฝรั่งเศสโดยเริ่มต้นการฝึกศึกษาตั้งแต่เดือนกรกฎาคมพุทธศักราช2455นายพันธีหลวงศักดิก์สัรญาวุฒิ ทำการฝึกศึกษาการบินณนะสนามบินตะบนวิลลาคูเบส่วนนายพันตรีหลวงอาวุธสิกิกรและนายร้อยเอกทิพย์เกตุทัตทำการฝึกศึกษาการบินณนะสนามบินตะบนมูลมะลองเลิกกรังท่านเป็นเสนาธิการทหารบกอยู่ท่านก็ได้รับเชิญขึ้น เสด็จข um ึ้นบินกับนายชาวฟันเดนบอลด้วยจากการที่บินอยู่จากสนามมาสัปปะทุมก็คงจะบินอยู่ในย่านละแวกนั้นหนึ่งรอบใหญ่ๆกลับมาลงสนามท่านก็มีความประทับใจนะครับว่าการที่เราอยู่บนที่สูงมองไปรอบๆเนี่ยเราสามารถมองเห็นรอบๆได้ไกลดีกว่าคนซึ่งอยู่บนพื้นราบเพราะฉะนั้นณจุดนั้นเนี่ยท่านได้เห็น ได้เกิดพระดำริเกี่ยวกับแนวความคิดว่าถ้าเราอยู่ในที่สูงเราสามารถตรวจการได้ไกลเพราะฉะนั้นจะขึ้นที่สูงได้ในขนานั้นก็คือเครื่องบินซึ่งถือว่าเป็นเทคโนโลยีใหม่ล่าสุดของโลกในยุคนั้นเนี่ยถ้าเรามีเครื่องบินมาใช้ในราชการเราก็จะสามารถส่งเครื่องบินขึ้นไปลาดตระเวนมองไปให้กับหน่วยทหารภาคพื้นนําข่าวสารที่เราเห็นจากระยะไกลๆมองไปได้ไกลกว่าคนอื่นเขาเนี่ย ลงมานะเพื่อใช้ในการวางแผนในการดําเนินกลยุทธ์ของเราครับสามท่านที่ได้รับเลือกเนะี่ยคือนายพันตรีหลวงศักดิ์สรยาวุธินายร้อยเอกหลวงอาวุธศิคีกรและนายร้อยโททิพยเกตุทัตซึ่งทั้งสามท่านเนี่ยนะแน่นอนว่าพระบิดาเองท่านก็ทรงเล็งเห็นว่าเป็นผู้มีความรู้ความสามารถและท่านก็คงให้ความไว้วางใจในระดับหนึ่งที่ว่าเมื่อส่งไปป,ปฏิบัติภารกิจ อย่าลืมว่ามันเป็นภารกิจที่ยังไม่เคยมีคนไทยได้ทํามาก่อนเลยเพราะฉะนั้นเมื่อท่านเล็งเห็นว่าทั้ง3ท่านเนี่ยมีศักยภาพที่จะไปเรียนและจะต้องสําเร็จกลับมาเพื่อมาวางรากฐานให้กับประเทศไทยในเรื่องของการบินอันนี้ก็เข้าใจว่าคงจะเป็นในเรื่องของการคัดเลือกของพระองค์ท่านเองส่วนในเรื่องว่าทําไมเราถึงเลือกไปเรียนที่ประเทศฝรั่งเศส อันนี้น่าจะเป็นผลสืบเนื่องมาจากการที่เสนาบ,บดีกระทรวงกลาโหมคือกรมหลวงนครชัยศรีสุรเดชท่านได้เสด็จไปดูงานกิจการทหารในทวีปยุโรปแล้วก็พบว่าในยุโรปเนี่ยได้เริ่มมีการนําเครื่องบินมาใช้ในกิจการทหารโดยเฉพาะที่ประเทศฝรั่งเศสนับว่าเป็นประเทศซึ่งมีความก้าวหน้ามากในเรื่องของกิจการบินของทหารเพราะฉะนั้นอันนี้ก็คงจะเป็นส่วนหนึ่งนะครับซึ่งมีส่วน ผลักดันทําให้เรามีแนวความคิดว่าถ้าจะไปเรียนวิชาการบินเพื่อนํากลับมาใช้งานทางทหารก็ควรจะไปเรียนที่ประเทศฝรั่งเศสกลางปีพุทธศักราช2456นายทหารทั้ง3ามนายสำเร็จหลักสูตรการบินนับประเทศฝรั่งเศสนับเป็นนักบินสามคนแรกของประเทศสยามและมีบทบาทสำคัญยิ่ง ต่อการวางรากฐานกิจการด้านการบินของประเทศให้เจริญก้าวหน้าและมีความมั่นคงมาจวบจนปัจจุบันซึ่งภายหลังได้รับการเทิดเกียรติให้เป็นบุพการีทหารอากาศแผนาการบินในขณะนั้นประกอบด้วยนักบินเพียงสามคนซึ่งต้องทำหน้าที่ ทั้งการเป็นนักบินและเป็นช่างอากาศไปพร้อมกันและมีเครื่องบินประจำการอยู่8เครื่องเป็นเครื่องบินแบบนีโอปอลปีกชั้นเดียวและเครื่องบินแบบเบรเก้ปีกสองชั้นต่อมาเจ้าฟ้าจาก,กพงศ์ปัวนาทรงเล็งเห็นถึงการพัฒนากิจการด้านการบินต่อไปในอนาคตจึงทรงพระดำริให้ย้ายที่ตั้งแผนกการบินจากสนามม้าสะประทุมไปตั้งอยู่ณนะ ตำบลทุ่งดอนเมืองซึ่งจะเป็นประโยชน์และเหมาะสมต่อการพัฒนาการบินของประเทศเมื่อการย้ายที่ตั้งมาที่ตำบลทุ่งดอนเมืองเป็นไปด้วยความเรียบร้อยแผนการบินได้รับการยกฐานะขึ้นเป็นกองบินทหารบกเมื่อวันที่27มีนาคมพุทธศักราช2457ซึ่งภายหลังได้กำหนดให้วันสำคัญนี้เป็น วันที่ระลึกกองทบอากาศและถือได้ว่ากิจการด้านการบินของประเทศได้รับการวางรากฐานไว้อย่างมั่นคงแล้วนับตั้งแต่ปัจนั้น แห่งราชาสยามพระผู้เรืองนามราชาจักรกรีสีสมัย mm hmm. ก็กำเนิดเกิดกองทัพอากาศไทยพระวิสัยทัดยาวไกลในแผ่นดิน mm hmm. สายใบตรี ชาไทยรสสียาวนานไม่มีใครมินนำสยามรอดพ้นเปิดประตูแผ่นดินกิจการการบิน i